เดี๋ยวพามาชม แหล่งตัดหินครับที่อยู่ใน อำเภอบ้านกรวดครับบ้านสายตรีสามครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมเลยนะครับด้านหน้าครับทางเข้าครับก็จะมีก้อนหินอยู่ครับ เป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ ทางเข้านะครับ ครับนี่ก็เป็น ข้อมูลครับ แหล่งหินตัดบ้านกรวดนะครับ ก็มีพื้นที่ประมาณ สามพัน ไร่ครับ ที่มาวันนี้ก็ตั้งอยู่ เป็นเขตของวัดนะครับแหล่งตัดหินบ้านกรวดครับ ตั้งอยู่ที่บ้านสายตรีสามครับ ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ เดี๋ยวผมแวะบริเวณใกล้ๆก่อนแล้วกันครับ ครับดูมาดูก้อนหินก้อนนี้ครับ ครับ อ่าก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเลย มีรอยครับนี่รอยตัดนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นขนานนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูให้ใกล้ๆแล้วกัน ครับก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดนะครับจุดนี้ก็จะเป็น ลานนะครับลานของทางวัด ครับใช้ ในการจัดกิจกรรมนะครับ ในวันสำคัญครับหรือในช่วงที่ มีการทำบุญนะครับ มันจะมีเส้นทางเดินนะครับ อ่าผมมาตอนนี้ก็ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะอาจจะมืดแล้ว ครับ เดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะครับ มันจะมี เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ด้านในฝั่งนี้นะครับ ครับก็ดูร่องรอยนะครับ ครับเป็นหินขนาดใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปอีกจุดหนึ่งแล้วกันครับ ครับเดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับ ก็จะเห็นรอยนะครับ ชัดเจนนะครับ รอยซึ่งเกิดจากการตัดหินนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรอยอย่างนี้ครับ มีรอยเซาะนะครับ เป็นร่องนะครับ นะครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ
ไม่เห็นหิน
ครับ นี่ก็จะเป็นรอยตัดนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ครับสวยครับสวย ครับก็จะมีรอยชัดเจนครับนี่ครับ ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูแล้วกัน ครับก็เมื่อมองลงไปครับก็จะเป็น ที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปอยู่นะครับ มาดูอีกมุมนะครับ ครับก็จะเห็นรอย เป็นรอยนะครับ เป็นรอยสกัด นะครับ เดี๋ยวข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นรอยตัดนะครับ เป็นก้อนหิน หินทรายนะครับ หินทราย ครับ จากที่ได้อ่าน หาข้อมูลครับ สันนิษฐานว่าน่าจะ นำหิน ที่ได้จากแหล่ง หินตัด ไปทำ ปราสาทหิน เขาพนมรุ้งครับ ปราสาท
ไม่มี
หินเมืองต่ำครับ กลับมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ รอยเสือโคร่งนะมาดูครับ อันนี้น่าจะใช่นะครับ เป็นรอยนะครับ คล้ายๆ เท้าของเสือฮะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า รอยเสือโคร่งนะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูอีกจุดหนึ่ง ครับก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับ แสงนิดนึงครับ ครับก็เป็นรอยนะครับ เป็นรอยตัดหินชัดเจนนะครับ โอ้เสียงฝนมาแล้ว นะครับเป็นรอยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันมีก้อนก้อนหินที่เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวซูมนิดนึง นะครับนะครับก็จะเป็นแท่ง ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เนื่องจากมันเป็นป่ารกนะครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชัดเจนครับ เห็นไหมครับก็จะเป็น อ่า อ่ารอยครับเขาเรียกว่ารอยสกัด จะเป็นแท่งๆนะครับ ก็เป็นลานน่าจะประมาณ ห้าหรือหกตารางเมตรได้นะครับ แต่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับใครสนใจก็ ลองมา เที่ยวชมนะครับ แหล่งตัดหินที่ บ้านกรวดนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่น่า สนใจนะครับแล้วก็ มาศึกษาดูได้นะครับ ครับก็ให้ดูนะครับ ก็ลองมา เที่ยวชมได้ครับก็จะมี มีเส้นทางครับเส้นทางในการ เดินเข้าชมนะครับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ซอยถี่นะครับ ครับก็น่าจะมาจากตัวที่เป็นร่องเห็นไหมครับ เกิดจากการเซาะร่องครับ มาดูข้างล่างนะครับ ตัวนี้ผมเห็นรอยครับ อ่าเป็นรอยเซาะนะครับ ขนาดเล็กครับ ครับก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะครับ นี่ผมเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มีทางเดินสะดวกครับแนะนำให้มาช่วงเช้าครับ หรือช่วงเที่ยงครับ อันนี้ผมมาช่วงเย็นแล้วล่ะ ช่วงเย็นประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศมันก็ค่อนข้างมืด นะครับก็ ใครที่สนใจก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ มาช่วงเช้าก็ ก็จะดีครับ บรรยากาศน่าจะร่มรื่น ครับก็จะเป็น หินทรายครับ หินทราย ครับมีทางนะครับ เดินสะดวกครับ เหมาะสำหรับ พาครอบครัวนะครับ ฝนจะตกด้วย ครับพาครอบครัวมาเที่ยวแล้วก็มาเดินนะครับ ออกกำลังขาเขาเรียกว่าอะไรนะก็ออกกำลังขานิดนึงนะครับ ก็เป็นแหล่งหินทรายนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวผมแวะอีกจุดหนึ่งครับ ก่อนกลับนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยอย่างนี้นะครับนี่รอยตัด เป็นที่มาของคำว่า แหล่งตัดหินครับนี่ครับ เป็นรอย รอยเซาะออกไปแล้วครับ ครับนี่ครับ ก็จะเป็นรอยใช่ไหมครับ รอยให้ดูชัดๆนะครับ รอยเซาะ นะครับ มาถึงทางออกแล้วนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ใครสนใจก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ นะครับ ที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ ช่องที่ผม ทางเข้านะครับ ท้ายนะครับ ดูข้อมูลนะครับ ข้อมูลฝนจะตกแล้วครับ ต้องวันนี้ต้อง กลับบ้านแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ